นี่นะคะ ที่เขาบอกว่า homeless เยอะ ไม่ได้เยอะเลย Hello Welcome to NamMint Journey ค่ะ นานแล้วที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวการใช้ชีวิตใน
แล้วคือของก็คือเต็มรถเลยอะดูดิ
Portland Sorry นะคะ เพิ่งไปซื้อของมานะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน downtown Portland นะคะ ส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยรีวิวกันว่า Portland เป็นยังไง ซึ่ง Portland นะคะก็อยู่ในรัฐของ Oregon เนาะอยู่ใกล้ๆกับรัฐ
โอ้ย
วอชิงตัน
ใกล้ๆซีแอตเทิล
หรือซีแอตเทิลที่ทุกคนส่วนใหญ่จะรู้จักนะคะ Portland ในความคิดของคนทั่วไปเมื่อก่อนก็จะเป็นแบบรัฐแบบฮิปสเตอร์คนที่แบบ
คล้ายเชียงใหม่แล้วเขาว่า
จะแบบ cool ๆหน่อยคนก็จะแบบแนวแนวอะไรเงี้ยมีพวก ร้านกาแฟร้านแบบขายของ handmade คนเขาก็ชอบแบบเดินเดินเที่ยวเที่ยวเล่นเล่นๆแบบเหมือน อารมณ์ก็อารมณ์มาเชียงใหม่นั่นแหละเนาะเออ สำหรับคนที่ตัดสินใจว่า เออ ควรที่จะถ้าจะสมมุติว่าแบบอยากมาใช้ชีวิตอย่างเงี้ย ควรที่จะมาใช้ชีวิตในที่รัฐ Oregon ไหม อ่ะ
หืม
<laughs> ส่วนตัวพี่คิดว่าไงคะ
ก็ถ้าใครแบบไม่ชอบความวุ่นวายก็โอเคนะ
อือหือ
เขาก็ชอบนะหลังจากที่ไปเที่ยวมาหลายๆรัฐเขาก็ชอบที่นี่นะ กับซีแอตเทิลที่ชอบสองที่แต่ LA ก็
อืม
อาหารอร่อย ของกินเยอะแต่ว่ามันก็วุ่นวายอ่ะ
อืม ข้อดีของที่นี่อย่างแรกก็คือเป็นรัฐที่ไม่มี sales tax นะคะ ก็คือการที่ ถ้าเปรียบเทียบกับรัฐทั่ว ๆ ไปเนี่ยเขาก็จะมี sales tax กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าตามที่รัฐแต่ละรัฐเขา มีข้อตกลงไว้เนาะอย่างสมมุติว่าที่นี่เราไปซื้อของอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ต้องจ่าย sales tax สำหรับค่าแรงขั้นต่ำของ ที่ Oregon นะคะ ในเมืองตัวเมือง Portland เนาะจะอยู่ที่ 14.75 เหรียญนะคะ ตอนนี้เนาะซึ่งเป็นค่าแรงขั้นต่ำที่ ก็ไม่ได้แย่มากเนาะก็ถือว่าสูงนะ
บางรัฐยัง7-8เหรียญเอง
ใช่ อย่างรัฐเพื่อนที่อยู่อะไรวะ
ฟลอริดาไหมจะ8เหรียญ 8-9เหรียญ
เออแถบแถบพวกนู้นน่ะ ก็
เท็กซัสก็ต่ำ
ค่าแรงขั้นต่ำก็จะนู้น แต่ว่าที่นู่นน่ะ อันอื่นมันก็ถูกไง อย่างค่าบ้านค่าอะไรเงี้ยเออมันก็ถูก
ใช่บ้านก็ถูก มันก็นั่นแหละก็ตาม ค่าแรงแหละ
อือฮะตามค่าครองชีพแหละเนาะเออ
เออ
คนส่วนใหญ่ถามว่าถ้ามาที่ Portland น่ะ หางานทำยากไหม สำหรับถ้าสมมติว่าคนที่แบบ อาชีพทั่วไปเนาะเราก็ต้องพูดถึงอาชีพทั่วไปของคนไทยก็คือหนึ่งร้านอาหารเนาะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพ่อครัวแม่ครัวหรือว่าเป็นเด็กเสิร์ฟนะคะนี่ก็คืออาชีพฮอตฮิตของคนไทยทั่วไปที่ย้ายมาอยู่ที่อเมริกา ถามว่าหายากไหมร้านอาหารไทยก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะนะคะที่นี่แต่ก็ไม่ได้ถ้าเทียบกับแบบ ที่เมืองอื่นๆก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ก็ส่วนใหญ่มันก็จะกระจายตัวออกไปตามรอบนอกในตัวเมือง Portland ก็มีแล้วก็รอบนอกอย่างร้านน้ำอย่างเงี้ยก็ถือว่า ไม่ได้อยู่ในตัวเมือง Portland มากอือหือ
อยู่ในเขต Portland แต่ว่าอยู่รอบ นอกเมือง
ใช่ค่ะ
นอก นอก downtown อ่ะ
อือหือ นี่ก็จะเป็น อารมณ์ฤดูปกติของ Portland เนาะก็จะเป็น แนวเนี้ยแหละอึมครึมอึมครึมมีฝนโปรยปราย
ตก
อือหือแต่รัฐนี้มันก็จะดีที่แบบ มีทุกฤดูให้เราเห็นก็คือฤดูร้อนก็จะร้อนแบบร้อนมากร้อนเหมือนประเทศไทย
แบบ 40 องศา
อือหือแต่ว่าก็จะเป็นร้อนแห้งนะคะก็จะไม่ค่อยมีเหงื่อเท่าไหร่จะเป็นร้อนแบบแผดเผา เนาะแล้วก็จะมี หน้า ใบไม้ใบไม้หลังจากร้อนก็จะเป็นแล้ว <laughs> ใบไม้ร่วง
เออฟอ
ก็คือตอนนี้อือฮึซึ่งบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ฝนก็จะตกเกือบทุกวันนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นฤดูหนาวส่วนใหญ่เราก็จะเจอหิมะบ้างแต่ว่า จะไม่ค่อยมีถ้ามีก็คือทุกคนก็จะตื่นเต้นแล้วก็แบบ panic โรงเรียนก็จะหยุด
แต่มันก็มีเกือบทุกปีเนาะ
อะไรเงี้ย อือฮึหลังจากที่เราย้ายมาก็มีเกือบทุกปีแต่ว่าก็ไม่ได้หนาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไชน่าทาวน์นะคะ
ใช่ไหมทาวรัฐอื่นเขาแบบคึกคักกันนะ
อือฮะแต่รัฐนี้ก็คงไม่ค่อยมีอะไร นี่เราก็จะกำลังจะเข้าไปในชุมชนของไชน่าทาวน์นะคะ
นี่มีคนต้อนรับอยู่นู้น
นี่ อันนี้เป็นยามที่ต้อนรับไชน่าทาวน์
เป็นต้อนรับ
ก่อนที่เราจะเข้ามาในไชน่าทาวน์ นี่ก็ยังไม่ค่อยมีคนเดินพลุกพล่านเท่าไหร่ ประชากรมันก็ไม่ได้แบบ คึกคักเท่ากับ ซีแอตเทิลอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็น เหมือนเมืองที่เขามาใช้ชีวิตมากกว่าที่จะไม่ได้เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ สำหรับคนที่พูดถึงเรื่องtransportation การเดินทางนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเราไม่มีรถโดยสารส่วน
รถยนต์ส่วน
รถยนต์
ก็ถ้าไม่มีรถไงก็ต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไร
ก็จะมีอยู่3อย่างก็คือ bus เนาะ แล้วก็ Max เขาเรียกว่า Max
ก็คือรถไฟฟ้าแหละ
แล้วก็
มีอีกเหรอ
ได้เนี่ยอะไรนะ streetcar streetcar นี่จะเป็นรถที่
อ๋อ streetcar รถไฟฟ้าเหมือนกันแหละแต่วิ่งเฉพาะในตัวเมือง downtown
อยู่ใน ตัวเมือง Portland อือหือถามว่าใช้ยากไหมไม่ยากนะคะ ตารางเวลาที่รถมาเนี่ยมันก็ตรงตามเวลาก็มีแอปเช็คได้ แล้วก็สายก็คือเยอะมาก
Streetcar นี่ต้องจ่ายเงินแยกกับพวก Max พวก bus ไหม
มาถ้ามันอยู่ในคืออย่างสมมุติว่าเราขึ้น bus 2.5ถ้าเราไปขาเดียวเนาะมันจะมีเวลาถึงมินจำไม่ได้ว่ามันมีถึง กี่ชั่วโมงอะเออ <coughs> แต่ว่าถ้ามันยังอยู่ในชั่วโมงนั้นอะ
2 ชั่วโมงมั้งรู้สึก
เออเราสามารถขึ้นอะไรก็ได้
เออ
hop ไป hop มาได้อือหือ
ขึ้นไปต่อที่ไหนก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือซื้อตัวเดียวคือใช้ได้ทั้งหมดทั้งรถบัสกับรถ
ใช่ทั้งสามอย่างอือหือ
ก็ดีนะไม่เหมือนที่ไทยเนาะ
อือหือ ใช่
มันก็มีแบบ
ก็จะมีทั้ง all day
วันละ 5 เหรียญนะใช่ไหม all day ก็คือห้าเหรียญ
อือหือเป็น 5 เหรียญแล้วก็ขึ้นขึ้นลงเท่าไหร่ก็ได้ทั้งวันอือหือ
ไปเมืองไหนก็ได้ ใช่ไหม
เมืองเนี่ยเมือง Oregon เนี่ยเออ
เออ ภายใน 1 วัน 24 ชั่วโมง
อือหือแล้วก็เส้นทางก็ คือดูจาก map อะคือไม่ได้ยากเลยเดินทางสะดวกหรือว่าถ้าใครแบบ อยากสบายหน่อยก็คือ Grab Uber ไม่ใช่ Grab
ที่นี่ไม่มีค่ะมี Uber กับ Lyft ค่ะ
ไม่ใช่ Grab Uber Uber กับ Lyft นะคะที่เขาใช้กันเหมือนแท็กซี่กับ Grab ที่บ้านเราเออก็ไม่ได้ยากด้วย ก็มีตั้ง schedule ให้เขามารับมาส่งได้ อือฮึก็มีค่อนข้างเยอะ การใช้ชีวิตของเมือง Portland ก็ไม่ได้ยาก ถามว่าอันตรายไหมไม่อันตรายนะคะ
แต่มันก็มี
แต่ว่า มันก็ถามว่ามันมีความอันตรายไหม
เนาะ
มันก็มีแหละ
ก็มี
ในแหล่งของมันอะเออ ไม่ได้อยากให้แบบมาจัดแค่ว่า เฮ้ย homeless เยอะอะไรเงี้ยถามว่าเยอะไหมมันเยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะคะ แต่ว่า คือ homeless ที่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบ
เขาไม่ได้ดุร้ายนะ
<laughs> เป็น homeless น่ารักเหรอเป็นคนไร้บ้านที่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นมีปัญหาเรื่อง mental นะคะ เขาก็จะนั่งหรือว่าพูดคนเดียวเดินตามถนน
อืม อันนี้ก็สวยนะ
เราก็จะมีความ ตกใจถ้าเขาตะโกนนิดหน่อยอย่างเงี้ยเออแต่ว่าถ้าเราเคยชินเพราะว่ามินอย่างมินอ่ะมินก็ทำงานใน downtown เนาะ ก็ค่อนข้างเคยชินกับเขา ถามว่าน่ากลัวไหมมันก็น่ากลัวแหละค่ะ แต่ว่าเรามีทางเลือกให้แบบก็เราก็ไม่ต้องมาอยู่ใน downtown ไง เราก็ไปอยู่ในที่รอบนอกก็ได้ การขับรถ ที่นี่ยากไหม
ไม่ยาก ง่าย
อือฮึแล้วก็คนก็ขับรถตามกฎ จราจรอย่างเคร่งครัดนะคะ
ค่ะ
คนค่อนข้างที่จะมีน้ำใจ ที่เนี่ย
อืม
อือฮึคน nice เป็นเหมือนแบบ slow life นิดนึง เพราะเคยมีเพื่อนบอกว่า พวก traveler อะที่มาจากรัฐอื่นอะเขาบอกว่าที่นี่อะ slow life
อืม
จะทำงานแบบ ตะต่อนยอนอะเออ นี่ค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างของ Max หน้าตาเป็นแบบนี้
ไม่ต้องไปแลกเหรียญอะไรให้วุ่นวายเนาะ
ใช่ก็ซื้อบัตรออนไลน์ได้เลย แล้วก็มีที่ติดติดอ่าฮะ
แล้วก็ ขึ้นตามสถานีได้เลย แต่ว่าเขาจะรู้ได้ไงว่าใครจ่ายไม่จ่ายล่ะเขาเช็คยังไงอะ
ที่จริงอะ <laughs> ที่จริง Max อะมันก็ <laughs> ต้องพูดเหรอ <laughs> เพราะว่า
แต่เขาก็จะมีคนขึ้นมาตรวจใช่ไหมล่ะแบบสุ่ม
ใช่เขาจะสุ่มตรวจค่ะอือฮะ ของตัวรถ Max อะส่วนใหญ่เขาจะสุ่มตรวจ แต่ว่าของรถบัสอะเราต้องไปสแกนตรงที่คนขับ อือหือแต่อย่างรถ Max อะมันจะเหมือนรถไฟอะที่เราไม่สามารถไปหาเขาได้อะเหมือนรถ BTS ของบ้านเรานั่นแหละเออที่เราจะไปหา
แต่ BTS มันจะมี gate แต่ละสถานีนี่ใช่ปะล่ะ
อ๋อใช่ให้มันเข้าไปเออแต่อันเนี้ยเราไม่มี
เออแต่นี่ก็คือมันเปิด open เลยเดิน
ใช่ใช่ใช่
เดินเข้าไปได้เลย
มันก็มีให้ที่ตีดมันให้เราตีด
เหรอ
เออตอนขึ้นไปอ่ะ
ไม่รู้อะ
แต่คนส่วนถ้าคนแบบ รักไก่อ่ะเขาก็ไม่ตีด เขาก็ขึ้นไปเลยแต่ว่า
แต่ homeless เขาก็ชอบไปอยู่ในรถแม็กซ์อะเนาะ
ณจุดนี้เราก็ต้องบอกเขาเหรอ
อ้าวก็ใช่ไหมล่ะแบบบางทีเขาไปหลบหนาวหลบร้อนเขาก็นั่งแบบไปสุดสถานีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ใช่ใช่ แต่ว่าก็คือก็แค่ ignore เขาอะค่ะไม่ต้องไปสนใจเขาเขาก็ไม่ทำอะไรเราแต่แค่เราก็จะบางครั้งเราก็จะรู้สึก ไม่ปลอดภัยเฉยๆ
อืม
เออก็ถ้าใครมา ได้โอกาสมีโอกาสมาเที่ยวแล้วได้ขึ้นรถ Max เนี่ยก็พยายามอย่าใช้ชีวิตตอนกลางคืนเนาะ ก็จะพยายามใช้ชีวิตตอนกลางวันกันนะคะ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรก็จะไม่ได้น่ากลัวอะไรมากขนาดนั้นเราสองคนน่ะอยู่กันที่เนี่ย เกือบ7 ปีแล้วเนาะ สิ่งที่รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ที่ย้ายมาก็คือรู้สึกว่าคนเยอะขึ้น ประชากรที่เป็นวัยรุ่นเยอะขึ้น อย่างเมื่อก่อนน่ะจะได้ยินมาว่าที่เนี่ยจะเป็นเมืองสำหรับแบบคนที่ retire เขา retire มาแล้วก็เขาก็จะแบบ ย้ายมาอยู่ที่นี่กันอะไรเงี้ยตรงนี้สวยไหมสวยอืม
สวย แต่พี่ว่าคน retire ก็ย้ายมาอยู่นะนี่ก็สวย
อ่า
แต่ว่าเขาอาจจะไปอยู่นอกเมืองไง
อ่าอ่า
ไม่ได้อยู่ที่
ใช่
downtown ไม่ได้อยู่ Portland อาจจะไปอยู่เมืองอื่นเช่นเซเลมอะไรพวกนี้
ใช่ อือหือ อือหือ แล้วก็ตั้งแต่หลังโควิด รู้สึกว่า homeless เยอะขึ้น
homeless เยอะขึ้น
อือหือ
ก็เข้าใจได้แหละก็มันแบบ
อ่าฮะ แต่คิดว่าทุกๆรัฐอ่ะ มันก็คงต้องเยอะขึ้นเนาะเพราะว่าคนตกงานเยอะขึ้น
อืมก็น่าจะเป็นเหมือนกันหมด homeless นะไม่ว่ารัฐไหนมันก็มีกันหมดทุกรัฐแหละ
ใช่ค่ะ
แต่รัฐเราเขาก็ไม่ได้แบบรุนไม่ได้ก้าวร้าวไง
อืม
เขาก็อยู่ของเขาไปเงียบๆก็
อืม
camping ไปอะไรไป
แล้วก็ตั้งแต่โควิดอ่ะ บ้านอ่ะมันขึ้นราคาเนาะแต่ว่า คนส่วนใหญ่ที่มาซื้อบ้านอ่ะ มันมาจากรัฐอื่น เพราะว่าเขาก็อยากย้ายรัฐกันอ่ะ ก็เลยทำให้ population มันมากขึ้น
อยู่ในตึกไง
อันนี้นะคะ อันนี้คือบัส แต่อย่างเราสองคนอะ ไม่เคยอยู่ อาศัยใน downtown อือฮึเพื่อที่จะเลี่ยงคือถ้าสมมติอะอย่าง พูดถึงเรื่องค่าที่อยู่แล้วกัน อย่างสมมุติว่าใน downtown อย่างเงี้ย ที่พักมันก็จะแพงสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือที่จอดรถ เพราะว่ามันจะต้องจอดตามถนนเนี่ยเออถ้าอยู่
ไม่ก็จอดในอพาร์ตเมนต์ซึ่งก็ต้องจ่ายค่าจอดรถเพิ่มไปอีก
เออที่เป็นแบบหลักร้อยหลักร้อยเหรียญเนาะแต่ถ้าอย่างขยับออกไปนอกตัวเมืองแล้วมีรถขับรถมาหรือว่าใช้ขนส่งสาธารณะอะเราก็จะประหยัดมากขึ้น
อืม
แล้วก็ค่าที่พักก็ถูกลงคนถามว่าแบบเออมาอยู่ Portland เนี่ย จะมีเงินเก็บไหมแบบสมควรที่จะมาแบบเริ่มต้นชีวิตไหมอะไรอย่างเงี้ย สำหรับมิ้นท์นะมิ้นคิดว่า น่าจะมีเงินเก็บนะเพราะว่าที่เนี่ยเขาไม่ค่อยแบบ แฟชั่นอะเออไม่ใช่แบบเหมือนเมืองใหญ่ๆที่แบบต้องมาแต่งตัวแข่งกันไม่ได้แบบ ใช้แบรนด์เนมหรูอะไรเงี้ยค่ะอืม แล้วยิ่งถ้าทำงานกับฝรั่งนะ เขาก็จะไม่ค่อยแคร์หรอกว่าแบรนด์อะไรอะเขาก็จะใช้อย่างนั้นแหละไปทั้งปีทั้งชาติกิเลสมันก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าร้านรวงเนี่ยก็จะปิดตั้งแต่ <chuckles> หัวค่ำไม่ มันไม่ได้เปิดดึกเหมือนแบบ LA ซานฟรานหรือซีแอตเทิลเงี้ยที่แบบเขาก็ยังจะมีร้านที่แบบเปิดดึกๆหลายร้านเงี้ยค่ะที่นี่เขาก็จะหลับไว
มีอะไรที่ไม่ชอบไหม
อาจจะถ้าสมมุติว่าคนที่แบบชอบสีสันอะไรเงี้ย ชอบสังสรรค์หรือชอบ พวก แสงสีเสียงอะ
อืม
เออชอบ hang out อะไรเงี้ย Portland อาจจะไม่ใช่ไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นเออ
ไม่ตอบโจทย์
เหมาะสำหรับคนที่แบบชอบความสงบหรือว่าชอบ hiking อะไรเงี้ยเออที่เนี่ย
เออใช่ที่นี่มีป่ามีอะไรให้แบบ
ถ้าสมมุติว่าเออ
hiking อยู่
มันอยู่ใกล้เขา ก็
ก็คนชอบธรรมชาติอะเนาะ
ใช่ค่ะ อย่าง summer อย่างเงี้ยเขาก็จะไป hiking กัน ก็ ชอบเลี้ยงหมาอะไรเงี้ย <laughs> ที่เนี่ยเลี้ยงหมาเยอะ ที่จริงการใช้ชีวิตที่เนี่ย ถ้าคนชอบอยู่เฉยๆแล้วก็ทำงานแล้วก็กลับบ้านอะ ที่นี่ก็อาจจะเหมาะ
เนี่ยเราก็จะมาแบบ camping นี่เขามา camping กันในเราค่ะ
<laughs> ใช่
น่าเขาก่อกองไฟตรงนั้นน่ะ
อืม
เนี่ย
เออ นี่นะคะ
เราต้องซูมเข้าไปแล้ว
อ่ะ
หนาวแล้ว
อืม ตอน summer ก็จะมีเยอะกว่านี้เนาะเพราะว่าเขาอยู่ได้ แต่ตอนนี้เริ่มฝนตกเริ่มหนาวแล้วเขาก็จะขยับขยาย ที่อยู่อาศัยกันไปที่อื่น
ตอนนี้เขามีเต็นท์เดียวเลยเหงาแย่เลย
อืม อาจจะเป็นครอบครัวมันก็มีครอบครัวใหญ่อะ นี่อันนี้เต็นท์ดีเลยอ่ะ อันนี้เป็นครัวเรือน
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13
นี่เป็นหมู่บ้านใหญ่ แต่ถ้าสมมติว่าใครเป็นโรคซึมเศร้าเหรอที่พูด
ใช
เอ่อ อยู่เมืองนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เพราะ
มันก็ไม่ค่อยสดใสแล้วมันแบบบรรยากาศมันก็แบบ
เออยัง ใช่ใช่
เศร้าๆเทาๆฝนตก
เออ อืม อืม ใช่ แต่ถ้ามีคน มาอยู่กันเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยก็อาจจะ enjoy หน่อย
อืม
อืม ไม่ได้ว่ามันไม่ดี
เนี่ย
เพราะว่าเราก็อยู่นี่มานาน เราก็ไม่ได้ว่าไม่มีความสุขเนาะเพราะว่า
มันก็ happy นะ
เออ เพราะว่าอย่างไปเที่ยวรัฐอื่นอย่างเงี้ย บางทีมันก็แบบ วุ่นวาย แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปหลายรัฐมากเนาะ
ใช่ที่เราไปก็อะไรล่ะ
เรา ซีแอตเทิล แคลิฟอร์เนีย LA เนาะ
ใช่
ฟลอริดา
เนวาดา
เออเนวาดาแอริโซนา
แอริโซนา
ซึ่ง อย่างพวกนั้นก็คือแบบ
ยูทาห์
ร้อนก็ร้อนเกินอย่างเงี้ย เออ แต่ยังไม่ได้เคยไปแถบ นิวยอร์กเนาะ
ใช่
เออ
แล้วเราอาหารมันก็ไม่ได้อาหารการกินไม่ได้เยอะเท่าแบบ LA ซานฟรานซีแอตเทิลอะไรแบบ
ใช่ค่ะ อือฮะ เออ ถ้าคนไทยที่ชอบแบบ ชอบอยากกินอาหารไทยอะไรเงี้ยร้านอาหารไทยเยอะๆอ่ะ ที่นี่ก็ไม่ใช่โจทย์เหมือนกัน
อืม
อืม เพราะที่นี่ถ้าเป็นร้านอาหารไทยก็จะเป็นสไตล์น้ำอะค่ะร้านน้ำก็คือสไตล์แบบ
อาหารไทยทั่วไป
อาหารไทยทั่วไปสำหรับฝรั่งกิน
บางกระจกข้างอะ
เอา
กินอีกไม่ได้ ไม่ได้แกก็ถ่ายแต่แกสิมันถ่ายฉันทำไม
ก็พี่คุยด้วยอ่ะหนูก็ต้องถ่ายพี่ด้วยไม่ใช่เหรอ
อืม
อืม แต่ถ้าอย่างสมมติว่าสำหรับนักเรียนอย่างเงี้ยที่จะมาแบบเรียนหนังสืออ่ะ
ค่าเรียนที่นี่มันก็ไม่ได้ว่าถูกนะ
ก็เออก็ใช่เออค่าเรียนที่นี่ไม่ได้ถูกแต่ว่าถ้าใครอยากแบบ อยากพูดภาษาจริงๆอ่ะที่เนี่ยคนไทยไม่ค่อยเยอะมากถ้าเทียบกับ LA เออ ที่ LA อะคนไทยเยอะ แต่ที่เนี่ยไม่ค่อยมีคนไทยเท่าไหร่ก็จะได้ฝึกภาษาแบบเต็มๆนะคะอือหือ พายุอย่างเงี้ยก็ไม่มีพายุฤดูร้อนก็ไม่มีพายุฤดูหนาวก็ไม่มีอืม
ที่นี่ก็มีหิมะเนาะมีทั้งหิมะมีทะเลภูเขาครบเลย
อืม ใช่มีครบใครอยากแบบ เจอทุกอย่างก็ที่นี่
ทะเลภูเขาน้ำตก
อือหือ
มีหมด
ไม่ได้แย่ค่ะ
มีที่ให้เล่นสกีด้วย
ใช่ ข้อเสียคืออะไร
คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องค่าครองชีพแบบเขาเรียกว่าอะไรค่าครองชีพแพงอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อืม
แพงไหมไม่รู้สิไม่รู้ว่ารัฐอื่นมันยังไง
ใช่แต่ถ้าอย่างแบบเทียบกับอาหารอย่างเงี้ยอย่างอาหารที่ LA จะถูกกว่าแต่พอเสีย tax มาหนูว่ามันก็พอๆกันนะ
คิดว่า
ใช่ไหมเออเพราะว่าที่นี่มันไม่มี sales tax แล้วก็เขาก็ไปบวกกับราคาอาหารไปหมดแล้วอะหนูว่า
มันก็เขาเรียกว่าอะไรอะค่าครองชีพมันก็แบบ ก็ขึ้นลง
เขาปรับมาให้มัน
ผกผันตามมันนั่นแหละค่าแรงอะ
สมดุลกันเหรอ
ถ้าที่ไหนค่าครองชีพถูกๆก็แปลว่าค่าแรงเขาก็คงถูกด้วยอะไรประมาณนั้น
อือฮะ อือฮะ คือถ้าสมมติว่ามาทำงานอะมีเงินเก็บแน่นอน ว่าปะถ้าทำงานให้มันพอ
อืม
ปกติทั่วไปอะ40 ชั่วโมงอะมีเงินเก็บ มันก็อยู่ได้สบาย สบายกว่าไทยอะ ใช่ไหม
แล้วนั่นมันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
<laughs>
แต่ก็จะมีคนบอกว่าเอออยู่ที่ไหนก็ไม่เท่าประเทศไทย
อือหือ
อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนเนาะแต่
ใช่ค่ะ
เราชอบที่อยู่ที่นี่
อือหือ
รายได้ก็โอเค
ใช่
คุณภาพชีวิต ก็ดีกว่า
อือหือ
ภาษีที่จ่ายไปก็มันก็เห็นผลว่าเออเขาเอาไป ทำอะไรบ้าง ความเป็นอยู่
อืม
เอาละ เอาก็จริงเอาก็ดูสิเนี่ย
อืม
ขยะไม่มีสักชิ้นถนนเนี่ย
อืม
หมาจรจงจรจัดอะไรก็ไม่มีเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรก็มาทันที
อือหือ อืม
อืม โควิดเขาก็มีเงินช่วยเหลือให้ ใช่ปะล่ะ อย่างพวก
ไม่ไม่
ร้านอาหารอายกตัวอย่างอย่างร้านเราเนี่ยได้ผล กระทบจากโควิดอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
รัฐเขาก็มีมาตรการช่วยเหลือให้ทุกธุรกิจ ไม่ใช่ว่าปล่อยตามมีตามเกิด
อ่ะสำหรับคลิปเนี่ย <laughs> สรุปนะคะคิดว่ามีประโยชน์นิดนึงก็ได้เนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้พาไปที่ไกลๆเท่าไหร่เพราะว่าเวลาจำกัดนะคะ
ใช่ค่ะนานๆได้แต่แบบเออได้อยู่ตรงกันสักวันหนึ่ง
อืมขอโทษด้วยที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปช่วงนี้นะคะเพราะว่าต่างคนต่างทำงานเนาะ
ใช่ก็ไปดู
อือหือ
ช่องอื่นกันก่อน
<laughs> ไม่ใช่
อ้าวก็ช่องอื่นเขาก็มีคลิป
กดหมายถึงแบบกดติดตามกันเยอะๆ
ให้ดู
จะได้มีกำลังใจกำลังใจมากๆ ก็จะมีแรงในการทำคลิป ไม่ว่าจะทำงานหนักแค่ไหนอะไรเงี้ย เออ
เหรอ
เออ จริงๆ ถ้าใครอยากแบบอยากเห็นอะไรเกี่ยวกับ Portland Oregon อะไรเงี้ยก็บอก
หรือว่าเกี่ยวกับนักรังสี mammographer
จะได้พาไป พอแล้วล่ะอันนะเขารู้กันหมดแล้ว
ร้านอาหาร
เออร้านอาหารเนี่ย เออ ก็บอกได้
คอนเทนต์ช่องนี้คือสเปซสปามาก
มาก ไม่มีอะไรที่เป็นหลักเป็นฐาน ไม่มีแก่นสารแน่นแน่นๆก็คืออะไรก็ได้
ใช่ก็มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเราสองคน
อือหือ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วย แล้วก็จะเจอเราสองคนได้อีกครั้งใน NamMint Journey รอบหน้านะคะ บ๊ายบาย